มาทานข้าวกันค่ะเพื่อนๆวันนี้กินข้าวฟรี
กินข้าวฟรีฝนก็จะมาแล้ว
ข้าวฟรีข้าวฟรี ข้าวหมูกรอบอุ้ย
ข้าวไปเก็บมือนะ
อร่อยอ่ะ
นี่ก็มี
เออขอบคุณนะคะ
โอ้มาจะขวด
สวยมากเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องคุณหญิง
เย็นไหม ได้เอาเลยเดี๋ยวไปเอาให้ใหม่เอาได้
อุ้ย เยอะอยู่เยอะอยู่
ขอบคุณค่ะ
ยายไปเลิศล่ะแม่
กะเพราหมูกรอบวะท่าน
ไปเลิศอยู่นู้น นั่นน่ะ
คะน้าหมูกรอบ
ผู้ใดบ่ท่านได้
ไปเลิศนั่งอยู่นู่นน่ะ
ผู้ใดบ่ได้ยังไงเนี่ย ครบเหลืออยู่
กินก่อนค่อยลอกกันเด้อพี่หวัง กินก่อนค่อยลอก
อ้าวก็เดี๋ยวก็เอาคะน้าหมูกรอบเหรอ
เปลี่
กะเพรา
ยนเด้ว่างั้นพี่บอไก่
อืมไม่เป็นหมูกรอบ
พี่ทอดไก่หลายพี่เบื่อไก่
อืม
สวัสดีค่ะพี่น้องมากินข้าวเด้อพี่ กะเพราหมูกรอบ
อืม
ข้าวฟรีค่ะข้าวฟรีค่ะนี่ทีมงาน
อืม
ทำความสะอาดช่วยกันอยู่วัดพรุ่งนี้จะเป็นงานค่ะอยู่ที่วัดหินตั้งค่ะ ใส่นะคะพี่สาว
จิตอาสา
ค่ะ
กูไปน้องรอคำตอบ
หิวกินแล้วนะ
<laughs>
มากินด้วยกันเด้อ
จ้าพรุ่งนี้จะเป็นงานค่ะพรุ่งนี้จะรำสวยงามให้ดูอีกค่ะวันนี้ทำความสะอาดยกใหญ่เลยค่ะ
แม่ก็ได้ เราจะไม่เฮ็ด
แค่นี้ละค่ะ
คำตอบนี่แหละ แห่นั่นแต่กับว่าแห่ก็คือเป็นแต่บ้านเขา
มากินข้าวกันเด้อ
มันจะได้เห็นตั้งอะไรเนาะ
คะน้าหมูกรอบแซ่บจังเลย
ไอ้เกิดในน้ำยัง
ตอนนั้นนี่ก็ตักบกคักเนาะ
มาจุดเจ้า
มันจะอ่อนแล้วถวยเนาะ
พี่ก็ว่าจะเอานั้นแหละพี่เปลี่ยนหลายทีหลายพี่ก็เจอนี่
เอาไหมล่ะ
แรกเป็นหมูสับ
อร่อยอยู่เนาะ
แล้วข้าวเนี่ยเนาะ
หมูกรอบเหมือนกัน
ข้าวอยู่ไหน ข้าวอยู่ไหน
ข้าวอะไร
กินข้าว
ข้าวนู่นไงข้าวหมูอยู่นู่น
อ้าว
อ้าวเธอไม่กินข้าวเหรอ
กินสิ
อะไรเนี่ยปลาดุกเหรอ
มันจะเสิร์ฟน้ำ
หมูสับ
ปลาดุกอยู่นั่นหรือเปล่า
ขอเสียก่อนนะ
มีอยู่ปลาดุกไม่ใช่เหรอ
มี
ร้อนขอบกัน ยายหนากินข้าวยังยายหนา กินข้าว
เด้อกินข้าวกันนะพี่น้อง หมูกรอบตอนใหญ่
น้อยใส่เดียว
ๆคุยกับเพื่อน
สีกบ่ได้
สี่สามคน
สีกบ่ได้ เอ้า
โอ้คือสีกง่ายจัง
หม่องที่มันบอกว่าสีกน่ะสีกบอกดอก ต้องไปหม่องที่มัน
มันบ่สีกจ้ะ
มันเหลี่ยมๆเนี่ย
มันทำหลอกเราเนี่ย
อ้าว มันก็จืด
แซ่บเลยล่ะ
ด้านเอ็นดูเนี่ย
เอาเจ๊ต้อยไปไหนอ่ะ
ขออนุญาต
ไปในครัวแล้ว
ข้าวก่อนนะคะ
บ้านเอ็นดูแล้วไอ้นั่นมาส่ง
เพื่อนๆ
ก่อนมาส่ง